ปีนี้เป็นปีแรกที่ใช้ของเราตั้งแต่ต้น
ครับทุ่งฟาง
ตั้งแต่หมั กฟาง
ตั้งแต่หมากฟาง
ข้าวดีข้าวเด้งและหญ้า
อืม
อืม
หายไปหมดเลยคือถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นเลยฝั่งเนี้ยจะมีแต่ปลายยอดข้าวปลายยอดใบข้าวแต่ดูด้านนี้
ใช่ ตอนนั้นที่
อืม
เราไม่ได้ขิงนะคะแค่ข้ามถนนมา
อืม
มันเป็นสีน้ำตาลเลยนะ
เห็นไหม
อืมไอ้นี่ไงพุ่มพวง
เห็นไหม
น่ะโผล่ขึ้นมา
เยอะ
หญ้าพุ่มพวงเต็มเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเปิดรายการ CEO ลุยสวนนะคะถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับนายลูกเกษตรกรตัวจริงวันนี้เรามาเปิดรายการพร้อมกับคุณบอสธีรวิน
ครับ
เป็นผู้นำระดับสูงของเราวันนี้ก็มาลุยรายการ CEO ลุยสวนวันนี้เราจะมาที่ทุ่งนาของพี่เจริญค่ะพี่เจริญบอกว่าปรากฏการณ์ครั้งแรกของแกเขาบอกว่าก่อนปีก่อนหน้านี้เขาเรียกว่า
ครับ อืม
หญ้าลิเกเต็มเลย แต่รอบนี้เขาบอกว่าเขาใช้ของเรามาแล้วเขาประทับใจมากแล้วเขาก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์แล้วก็ให้เรามาเก็บผลลัพธ์ว่าหญ้าลิเกหายไปยังไง
อ๋อ อืม แล้วเป็นครั้งแรกที่เขาได้ใช้ด้วยใช่ปะ
ใช่ค่ะอ๋อเดี๋ยวเราไปเจอกับพี่เจริญกันนะคะไปกันค่ะพี่บอส
อ๋อ ครับ ไปครับ
บาย ค่ะแล้วเราก็มาพบกับพี่เจริญแล้วนะคะ พี่เจริญตรงนี้ข้าวพันธุ์อะไรคะ
ก็ข้อ79
กข79 แล้วก็พี่เจริญบอกว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ใช้ของเราตั้งแต่ต้น
ครับ ครับ
อืม
ทุ่งฟาง
ตั้งแต่หมั กฟาง
ตั้งแต่หมากฟางอืม
จริงๆแล้วนาก่อนที่จะมาใช้ตรงนี้ปัญหามันเป็นอะไรอะคะพี่
หญ้ารกมั่งอะไรมั่งบางทีเอามาก็ยู่มั่งอะไรเงี้ย
เอาหญ้าไม่อยู่
ทีนี้ก็เลยว่าลองมักดูว่า
อืม
มันจะดีไหมอะไรเงี้ยก็ มันก็ใช้ได้
เดี๋ยวนะพี่คำว่าเอาหญ้าไม่อยู่นี่พวกข้าวดีข้าวเด้งเหรอที่ข้าวมันเป็น
ก้อนมันก็มีเขาดีเขาเด้งก็มีแล้ว
อืม
อ๋อ
พุ่มพวงเยอะ
อ
พุ่มพวงเยอะ
นี่รู้สึกว่าเบาไปไม่ค่อยมี
ืม
พี่มันไม่เบานะหนูหาไม่เจอเลยนะ
อ
หนู
มั
ืม
หาข้าวดีข้าวเด้งกับพุ่มพวงไม่เจอเลยนะ
นมีแต่ แต่มันเขาดีดมันก็ไม่ค่อยมีห้างๆมันก็นั่นไปหมดแล้ว ซุดไปหมดแล้ว
อ๋อ อันนี้กี่วันแล้วคะ
100 กับ 2 วันไง
100 กับ 2 วันจริงๆแล้วกี่วันเก็บเกี่ยวคะพี่
ก็น่าจะไม่เกิน110 110 กว่าวัน
เอ้าเหรออีกไม่กี่วัน
อ๋อ
ก็ไม่เกินสิ้นเดือนเนี้ยต้นเดือนเนี้
เองเหรอ อ๋อ
ถึงว่า
ยก็ว่าจะเกี่ยววันที่2แล้วมั้งเพราะรถมาวันที่2
อ๋อใช้รถเกี่ยว
อืม
แต่ว่ารวงข้าวนี่คือน้ำหนักดีมากโค้งลงแล้วนะคะ
อืม อืม
บางช่วงก็เริ่มล้มแล้วเพราะว่า
อืม
โหล้ม
รวงมันหนัก
แต่ปัญหาหญ้าพี่หมดไหมรู้สึกมันจะไม่มีเลยนะ
ก็เบาไปเยอะ
เนาะ
เบาไปเยอะคำว่า
อืม
อืม
เยอะนี่คือหนูมองหาไม่เห็นเลยค่ะ
อืมก้อนมันเยอะกว่านี้แล้วไอ้ที่ยังไม่ค่อยได้ใช้ช่วงก้อนนั้นนะหญ้าเยอะ
ถ้าเยอะกว่านี้
อ๋อปีก่อนๆที่ไม่ได้ใช้หญ้าจะเยอะแต่อันนี้คือไม่มีเลยแต่ถ้าเทียบกับที่เราเดินมาเนี่ยบางไร่นี่คือแบบ
อืมอืม เออเออปีนี้
เออผมเห็นมันขึ้นแซงมาอย่างนี้
เพียบเลย
ใช่ใช่
เลยอ่ะ
งั้นเราถามพี่เจริญหน่อยได้ไหมคะว่าพี่เจริญใช้ยังไงเริ่มต้นเลยใช้ยังไงคะ
อืม
ก็ทีแรกก็ผมก็เอามาหมักตีเวลาพอตีเสร็จผมก็ พ่นไปรอบก่อน
ใช้ตัวไหนครับตอนหมัก
ผมจะใช้พวกจอบทอง
จอบทองมาหมัก
ใช้จอบทองหมัก
จอบทองรอบแล้วก็ปนกับบางทีผมจะใช้ปนกับไอ้ข้องตลาดด้วยไงไอ้ย่อยสลายต่อสั่ง
อืม อืม อืม
อ๋อยาสลายตอซัง
ปนกันสองอย่างเลย
ปนกันสองอย่างย่อยสลายตอซังนี่ใช่ซองสีเขียวไหมคะ
ใช่
ก็คือใช้จอบทองกับตัวย่อยสลายของเรานะคะ
อืมอืม
อืม
ผสมกันเสร็จแล้วพอย่อยสลายพี่ทำยังไงอะคะหมักไว้ก่อน
ใช่ ก็หมักไว้ประมาณ10 วันนะ10 กว่าวัน
10 วันนี้หมักในนานเลยหรือว่าพี่
ก็ เวลาผมตีผมปะตีเสร็จแล้วผมก็เอาให้ลูกน้องมาฉีด
อ๋
อื
ฉีดแล้วก็
อ
ม
แช่ไว้เลย
ครับ
ฉีดแล้วแช่ไว้10 วัน
เออ
ครับ
แล้วค่อยมาไถกบ
แล้วก็ไถ่ก้อนแล้วอีที่ผมฉีดนะไถ่ตีแล้วใช้รถตีอ่ะเดี๋ยวนี้
อ่า
ตีไปแล้วแล้วก็ฉีดไปเลย
ตีไปแล้ว
เออ
แล้วก็ทิ้งไว้กับน้ำ10
อ๋อ
เออเออ10
วัน
วันแล้วพอ10
แล้วหลังจากนั้น
วันผมก็มาเทือก
ขึ้นเทือกพอเราหมักไว้10 วันแล้วหลังจากนั้นพี่เจริญก็ทำเทือกใช่ไหมคะ
อืม อ่าอ่า
ทำเทือกแล้วยังไงต่อคะพี่
อืม
ทำเทือกเสร็จแล้วก็หว่าน หว่านเสร็จก็ประมาณ10 วันนี่ไงอ่ะสิบวันสิบวัน
10วันให้มันแตกหน่อยไหม
10 วันมันก็ข้าวก็ขึ้นแค่นี้แล้ว
อ
อ๋อืเป็น10โอ้10
ม
เซนแล้วนะ
อืม
10 เซนแล้วพี่เจริญก็ใช้อะไรต่อคะ
อืม
ผมก็ฉีดไอ้คุมค่าไงคุมค่าแล้วก็ปนจอบทองกับไฮโกไปด้วย
อ๋อ
อ๋อก็คือคุมหญ้า
อืม
อืม
ใช้ในส่วนของยาคุมหญ้าแล้วก็ไฮโกกับจอบทองผสมไปเลย
อืมผสมไปเลย อืมเออ
อันนี้พอ10 วันแล้วหลังจากนั้นได้ใช้อะไรเพิ่มอีกไหมคะ
อืม
แล้วก็พอประมาณเกือบเดือนนะมะประมาณเดือนนะแล้วผมก็ฉีดไอ้บำรุงไปอีกรอบ
บำรุงนี่
ฉีดนอนไงฉีดนอนแล้วผมก็ฉีดไปด้วย
ฉีดบำรุงแล้วก็ใช้ไฮโกกับจอบทองอีกรอบนึง
อืม ครับ
โอ้
อืม
ทั้งหมดพี่เจริญใช้กี่รอบคะกว่าจะมาได้102 วันเนี้ยค่ะ
ประมาณสามรอบหรือสี่รอบนี่แหละ
3 ถึง 4
ต้อง
อืม
รอบ
เริ่มแรกเลยนะ
อ่า
เพราะแล้วก็ประมาณ80 วันนะผมก็ฉีดอีกรอบสุดท้าย
อ๋อ80 วันรอบสุดท้าย
อืม ก็คือทำทุกอย่างเหมือนเดิมแต่
ทำทุก
ใช่
ว่าเราเพิ่ม
อย่างเหมือนเดิม
ก็ตามเหมือนเดิมแหละเออใช่ใช่
เติมก็คือใส่ไอเนี้ยเข้าไปอืม
อ๋อแต่เพิ่มกับไฮโกกับจอบทองไปแต่ปุ๋ยได้ลดไหมจากปีที่แล้วได้ลดลงไหม
เออเออเออ ปุ้ยก็ยังไม่ได้ลดหรอกเพราะผมก็ใช้ปกตินั่นแหละผมก็ใส่ไป3
อืม
ครั้งเหมือนกัน
อ๋อปุ๋ยก็ใส่ไป3 ครั้งเหมือนกันแต่เพิ่มไฮโกกับจอบทองไปแต่สิ่งที่ได้คือที่พี่เจริญจะมาแชร์เราก็คือข้าวดีข้าวเด้งและหญ้า
อืม ครับ อืม อืม
อืม
หายไปหมดเลย
ใช่ก็เบา
เพราะทุกปีก็ใช้แบบนี้แหละแต่ไม่มีไฮโก
อืม
เออไม่มีอ่ะ
จอบทอง
อ่ะ
ก็หญ้าเยอะใช่ไหมอ๋อ
หญ้าเยอะ
ครับ
แต่รอบนี้เอาหญ้าอยู่นะคะ
อืมอืม
ถ้าที่มองเนี่ยรวงเนี่ยปีนี้คิดว่าจะได้ข้าวเท่าไหร่คะพี่
ผมก็ว่ามองมันก็น่าจะได้ตันขึ้นนะ
อ๋อแล้วปีที่แล้วได้เท่าไหร่คะ
อืม
ก็อยู่เรา ตันหนึ่งอะ
ตันหนึ่งแต่ปีนี้ดูเท่าที่มองก็คือรวงข้าวหนักกว่าเม็ดสวยกว่า
อืม อืมอืมมองมันเลี่ยมดีว่าน่าจะตันขึ้นหน่อยอะไร
น่าจะได้ตันกว่าประมาณนี้
อื
เงี้ย
อ๋อโอเคเลยนะคะก็ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญนะคะเพราะว่าข้าวดี
ม
อืม
ข้าวเด้งกับหญ้าเนี่ยบางทีคุมไม่ได้ก็คือข้าวก็ไม่งามเนาะ
ใช่
แต่ตอนนี้ก็คือเห็นชัดเลยว่าเม็ดข้าวงามมากนะ
อืม
อืม
คะก็เดี๋ยวให้พี่เจริญพาเราลงไปดูรวงข้าวหน่อยไหมเพราะมันโค้งสวยมากเลยนี่คือ102
อืม
วัน
ประมาณ
อีกประมาณวันที่2นี้ตอนที่เรามาถ่ายทำนี้ก็คือวันที่24นะคะ
อือหือ
เดี๋ยวประมาณวันที่2นี้พี่เจริญบอกว่าจะให้ รถข้าวเข้ามาเกี่ยว
วันสองเนี่ยเขาว่าจะเที่ยวแล้วแหละ
โอ้ย
แล้วแหละ
โอ้ย
รถ มาวันที่สอง มันนี่ ไอ้กระนามันแคบ
อ๋อ
หลวงมันก็
โอ้นี่นะคะดูความหนักของน้ำหนักรวงข้าวแล้วเนื้อเม็ดเต็มมากโอ้โห รวงนี่คือเต็มมากเป็น100 เม็ดนู่นมั้งเนี่ยรวงนึง
พี่ว่ามันดู ดีขึ้นกว่าปีที่เราไม่ได้ใช้ไหมพี่
ก็มองรู้ ว่ามันก็ดีอ่ะ
ดีเลยเนาะอืม
ปีหน้าจะใช้อีกไหมพี่เจริญ
ก็คิดว่าจะใช้อ่ะเพราะ ก็ว่าจะใช้แล้วนะ
ว่าจะใช้
เออ
แล้วจะกล้าลดปุ๋ยไหม
ก็ต้องดูไปก่อนว่าถ้ามันงามดีอะไรดีเราก็ลดได้
อืม
ต้องดูว่าปีนี้ขายได้กี่น้ำหนักเท่าไหร่ด้วยเนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่
อืม
เนี่ยดูโอ้โห
แต่มันไม่มีหญ้าเลยนะครับพี่
เออไม่มีอะ
เนาะมันไม่มีเลยนะ
เนี่ยไม่มีหญ้าเลยถ้าดูเ
ปีนี้
เนี่ยขนาดดูใกล้ๆเนี่ย
ต็มๆก็คือ
ว่า
มันไม่มี
ไม่มี
เอายา
เลยนะ
หญ้า
อยู่ดีด้วย
เออเอาหญ้าอยู่จริงๆด้วยพี่ปกติอ่ะพี่ก็ฉีดคุมหญ้าอยู่แล้วก็ทำไอ้ตัวนั้นก็คือเอามาหมักเหมือนกันมันก็ยังมีอยู่ถูกป่ะ
เออ ไอ้ทีแรกๆนะผมก็ยังไม่เคยมักไงแต่ก่อนนะผมไม่เคยมักหรอกก็เพิ่ง
อืม อืม
เขาก็ไม่ใช้ตัว
จะปีนี้แหล้วว่าเออลองดูมั้ง
อืม
เขาไม่ได้ใช้ตัวย่อยสลายเราไม่ได้จอบทองเราแต่
เออ
อืม
รอบนี้ก็คือใช้ย่อยสลาย
อืม
ตัวไบโอใช้จอบทองแล้วก็ใช้ไฮโกแต่ว่าเอาจริงๆคือมองเนี่ยแทบไม่เห็นหญ้าเลย
อืม
ไม่มีเลยนะเอาจริง
แล้วดูรวงข้าวค่ะน้ำหนักดีมากดูนะ ดูโอ้โหแล้วแต่ละรวงคือ ดูความหนักของรวงข้าว
อืม พี่แปลงข้างๆนี้มีแปลงที่ไม่ได้ใช้อ่ะ มีนะแปลงข้างๆนี้ก็ไม่ได้ใช้มีไหม
นะ เฮ้ยก็ไม่ได้ใช้หรอก
อืมแล้วเขาก็มีหญ้าปะ
มีแต่ของเราใช้
อืม
เขาก็มีหญ้าใช่ไหม
มี
นู่นดู
มีเนี่ยมองไปยังเห็นหญ้าขึ้นมาเลยเต็มเลยเอาจริงๆพูดตรง
มีได้ใช่
โอ้โหนี่ไงเนี่ยความ
หน้าพุ่มพวง
เป็นหญ้าลิเกอะเต็มเลย
ใช่เนี่ยคือมองไปมันเห็นเลยอ่ะ
ก่อนผมก็มีปัญหาแบบนี้แหละ
โอ้โหแค่คนละฝั่งคันนาเองอ่ะ
ก็มาปีนี้ผมก็เลยว่าลองหมักดูมั่งอะไรมั่งเนี้ย
คือแปลงไหนที่เราหมักคือหญ้าแทบไม่มีเลยมีคนมาถามบ้างไหมทำไมหญ้าเราไม่มีคนอื่นเขามีคนมาถามบ้างไหมคะ
ก็มีเขาก็ถามว่า
อืม
ทำไงก็ไอ้แปลงทุ่งต้นนึงก็เหมือนกันก็บอกว่า เฮ้ยมึงเอาอะไรก้อนก็ทำกันลกเงือตายเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนขึ้น
อ่า
ไม่รู้เราก็ใช้หมักปีนี้ก็ว่าลองหมักดูเงี้ย
อ่า เราจะหวงสูตรไหมถ้ามีคนมาถามเราจะบอกไหม
ผมไม่เคยห้องด้วยแล้วผมใครมาคุยผมก็บอกอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
เห็นไหมเดี๋ยวปีหน้าเชื่อไหมว่าจะต้องมีคนมาถามว่าเฮ้ยตอนหมักอะหมักหญ้าหมักยังไงพี่เจริญจะแนะนำไหมจะแนะนำเขาไหม
ก็ได้ผมก็โดยมากผมมาหนาผมก็คุยตรงนั้นผมก็รู้จัก
อ๋
อืม
เกือบทั้งทุ่งเลยเนี่ยแถวเนี้ย
อ
อืม
สุดยอดมากเลยนะคะ
เพราะว่าตั้งแต่ผมเดินเข้ามาตั้งแต่ตรงนู้นอ่ะผมก็เห็นว่ามีหญ้าแซมแบบเนี้ยเกือบทุกแปลงเลยนะ
แต่เขาก็เริ่มมามักกันเยอะแล้วแหละ
เออ
เริ่มมีแล้วแหละเพราะเขาไอ้เรื่องยามีปัญหายาเลย
อืม
เพราะถ้าหญ้าเยอะอะพี่เจริญเหตุผลคือหลักๆอะหญ้าเยอะปุ๊บเนี่ยข้าวเราจะไม่งามหรือว่ายังไง
ใช่ มันงามแต่เวลามันก็หญ้ามันจะแข่งกับข้าวมันก็ไม่ได้พ่นเดี๋ยวมันพอเนี่ยพอนั้นเดี๋ยวมันก็จะล้มทับ
อืม ลบทับข้าว
อ๋อ
แล้วพอแน่นๆยาแน่นๆนะมันก็คุมหมด
แล้วเวลาเก็บเกี่ยว
แล้วเวลาเก็บเกี่ยวมันลำบากหรือยังไง
แล้วนี่ข้าวแบบ มันไม่ลำบากเดี๋ยวนี้รถมันเกี่ยวได้หมดแล้ว
เกี่ยวได้อยู่แล้ว
แต่นี้ว่าถ้ารกมันก็ได้น้อย
อ๋อ
อ๋อ ถึงว่าตอน
ห้องน้องผมเส้นนู้นน่ะเส้นกลาง
ก็คือนี่ถ้ามองลาดไปเนี่ย 3-4 เส้นนี่คือไม่มีข้าวแต่มองกลับไปทางนู้น <laughs> คือแค่ข้ามคันนาเองหญ้าเต็มเลยนะคะคือมองกลับไปนี่แทบจะไม่มีหญ้าเลย
ก็ถือว่า เราก็
สุดยอดก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ตอบโจทย์เรื่องข้าวดีดข้าวเด้งและเรื่องหญ้าเนาะจริงๆปัญหาหลักของพวกข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยเขาบอกบางทีข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ย 8-9 ปียังไม่หายเลยพี่บอส
อืม
เพราะมันมากับเมล็ดพันธุ์ข้าวเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็มันก็ตกอยู่ด้านล่างพอไถกบปุ๊บบางทีก็กลับขึ้นมาใหม่
ผมว่าต้องมีคนเอาสูตรของพี่เจริญไปใช้แน่นอน
เดี๋ยวถ้าพอดีเดี๋ยวคนมันก็คุยกันก็นั่นก็เอากัน
เนาะ
นี่แต่แค่มองด้วยตาเปล่ามันก็เห็นแล้วว่าไม่มีหญ้าเลย
ใช่สมมติว่าเราไปยืนอยู่คณาตรงนั้นนะแล้วเรามองซ้ายขวาปุ๊บเราจะเห็นเลยอะ
ใช่
ดูดิ
เนี่ยดูแค่มองตรงเนี้ย
เป็นสีน้ำตาลเต็มไปหมดเลยอะ
หญ้าลิเกเต็มเลย
ตรงนั้นอะอืม
พุ่มพวง
พุ่มพวงหญ้าพุ่มพวง
พุ่มพวงอืม
นี่ของเราแบบนานๆมีเส้นหนึ่ง
ก้อนของผมก็เยอะ
นี่นะคะถ้ามองนี่คือถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นเลยฝั่งเนี้ยจะมีแต่ปลายยอดข้าวปลายยอดใบข้าว
ตอนนั้นที่ผมถ่ายไปไงโอ้โหเขายังไปให้ก็ดูกันโอ้โหเรื่องตัวอะไร
เนี่ยแต่ดูด้านนี้
อืม
เราไม่ได้ขิงนะคะแค่ข้ามถนนมาเห็นไหม
มันเป็นสีน้ำตาลเลยนะ
ไอ้นี่พุ่มพวง
เห็นไหม
น่ะโผล่ขึ้นมา
เยอะ
หญ้าพุ่มพวงเต็มเลย
อ๋อนี่เขาเรียกพุ่มพวง
เห็นไหมเนี่ยแค่ข้ามคันนาเองเนาะ
อืม
นี่แค่เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเอง
มอง แก้ตรงจุดอะเนาะแก้ตรงจุดใช่ปะ
แค่นี้ก็ ใส่ปุ๋ยใส่ตัวบำรุงในส่วนของไฮโกหรืออะไรไปปุ๊บเขาก็ได้รับเต็มๆเม็ดข้าวก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยเดี๋ยวเราลองมาดูว่า
อืม อืม
ต้องดูผลผลิตก่อน
เก็บเกี่ยวแล้วรอบเนี้ยพี่เจริญจะได้
ใช่
ว่าน้ำหนักมันดี
กี่
นี่ถ้ามองแบบนี้ถ้าเห็นผลผลิตแบบนี้เนี่ยพอใจเท่าไหร่พี่สมมติเต็ม10นี่ให้เท่าไหร่
ได้กี่
มันก็เต็ม10แล้วมั้ง
โอ้
เต็ม10โอ
ยเต็ม10เลยอ่ะ
้
โอ้
ทีนี้ผมมองมันน่าจะเต็ม10
อืม
แต่ว่าดูพี่บอสดูรวง
ยาเยอะมันไม่ค่อยมี
อืม
แล้วก็รวงแบบว่าน้ำหนักดีโค้งสวยทุกอัน
จริงจริง
หลวงเม็ดมันใช่ไหมถ้าดูถ้าข้าวน้ำหนักดี
เนาะ
มันเต่งเนาะ
มันจะงง
ใช่
งง
มันจะงง
เป็นคันเหมือนเคียว วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เจริญมากๆเลยค่ะ
ครับ
ที่ให้ความรู้แล้วก็มาเล่าประสบการณ์ให้เราฟังว่าการใช้อ่ะตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นเป็นยังไงนี่ขนาดเขาใช้ครั้งแรกยังไม่กล้าลดปุ๋ยนะคะ <laughs> แต่ว่าอาจจะต้องมาดูว่าจำนวนข้าวเพิ่มขึ้นไหม
ต้องดูก่อน
แล้วก็กำไรเหลือเยอะไหม
อืม อ่า
เนาะแล้วเดี๋ยวครั้งถัดไปพี่เจริญก็น่าจะกล้าลดลงเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะลดค่าปุ๋ยลงแล้วข้าวเท่าเดิมเราก็ยังกำไรเหลือเยอะอยู่ดีใช่ไหมก็ตามธรรมเนียมนะคะวันนี้เราก็มี
อืม
gift set นะคะมีในส่วนของไบโอตัวย่อยสลายนะคะแล้วก็ไฮโกแล้วก็จับทองคำนะคะแล้วก็มีเสื้อสวยๆหมวกมอบให้พี่เจริญเป็นที่ของที่ระลึกนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ให้ข้อมูลกับเราให้เรามาถ่ายเก็บผลลัพธ์ดีๆแบบนี้นะคะ แล้วอย่าลืมติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามรายการ CEO ลุยสวนถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับไนท์ลูกเกษตรกรตัวจริงแล้วมาติดตามกันค่ะว่า EP ถัดไปเราจะไปที่ไหนวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณพี่เจริญนะคะบ๊ายบายแล้วขอบคุณพี่บอสด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ครับ
บา
บ๊ายบาย
ย